โอเคก็ได้มาถ่ายสักทีหนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่เมื่อกี้ตอนรถธรรมดาสองหนึ่งเนี่ยผมวิ่งมาเกือบถ่ายไม่ทันนะนะครับแต่ก็ถือว่าได้ถ่ายแหละเนาะนะครับโอเคมาแล้วฮะปิดท้ายค่ำคืนนี้กับขบวนรถเร็วเที่ยวสุดท้ายหนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับเที่ยวขึ้นเที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงในทุกๆวันครับอ่าเอาตอนใหม่เลขอะไรครับเนี่ยถ่ายทุกวันนะฮะจนกว่าถึงวันที่สิบสองเมษายน สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดโอ้ยเข้ามาอย่างแรงเลยเข้ามาแรงมากอ่า
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
โอเค เข้ามาแรงมากครับ
ผู้โดยสารที่เข้ามาส่งลงสถานีชุมแสง
อ่า
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขอบถนนให้ถูกต้องด้วยครับ
ได้ถ่ายฮะวันนี้ โอเค
เราบน
เนี่ยเป็นรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่
ชานชาลาที่หนึ่งเป็น เที่ยวขึ้นที่หนึ่งศูนย์เก้า
อ่าเที่ยวขึ้นเที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงในทุกๆวันนะครับ
จากบริษัทสถานีกับกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเชียงใหม่มีตั๋วสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถฉันเป็นที่เรียบร้อยครับ
คืนนี้เรามาปิดจ็อบกัน นะครับอ่า ปิดจ็อบด้วยขบวนนี้เลยฮะหนึ่งศูนย์เก้าอ่าโอเค
ของสถานีชุมแสงเป็นแนวจากจุดส่งผู้โดยสารสวัสดีครับหน้า
ก็ ตามจี้
ทางเอก ที่จิต
รถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง
สถานีต่อไปตามลำดับครับ
ไปติดๆเลยนะครับเมื่อกี้สองหนึ่งหนึ่งเพิ่งจอดแล้วออกไปสักพักหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าก็เข้ามาอ่าโอเครถเร็วที่สุดท้ายที่จอดชุมแสงครับอ่าตอนนั้นที่ถ่ายรถธรรมดาสองหนึ่งอ่ะเกือบมาถ่ายไม่ทันจริงๆนะครับสัญชาตญาณมันบอกว่ารถมานะครับนะดีนะเอาโทรศัพท์มาด้วยนะครับโอเคโอ้โอเคโอเคนะครับอ่าเฮ้ยโอเครถเร็วปิดจ็อบฮะคืนนี้ปิดจ็อบปิดจ็อบอ่าปิดจ็อบได้เลยอ่าโอเคไปสวยงามฮะหนึ่งศูนย์เก้าอ่าโอเคโอเคเสร็จสิ้นภารกิจครับอ่าเสร็จสิ้นภารกิจในค่ำคืนนี้ขอปิดจ็อบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันทีนึงพรุ่งนี้บาย